องค์ลงทบข้าวดิน
นี่เต้นรำ จับ
เนื้อคอคด
จับดิ แรดแฉแรดแฉแรดแฉ
ส ซอนซบสังเวชวายชีวาต
ปิ๊ก
สู่ฟ้า
ไม่มีผิด
เองนึกสุดสิ้น
โคโค
อืม
อุลาลาลาแยก ยนต์สยบ เอ็นพระองค์ลงศพ
ลงซบไป
อะไรวะ
ไป
ลา
โอ้โห
ลานลาวแยกยนต์สยบ เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน
เท้าดิ้นเท้าดิ้นไม่มี ไป
พูดได้แล้ว
อ่ะ
อุลาลานยาวแยก
ยาวแยก ยาวแยกไม่มี
โอ้
โอ้โหอีกแล้ว เราไม่เรา
เอาเร็ว
โอ้โห เสียง
เอ้าเสียงตอแหลมากอะมึง
ยนต์สยบ
อ่ะ
อุลาลาลาวแยกยนต์สยบ
กูไม่ท่อง
เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน
เป็นไรมิ
เท้าไม่มีเท้าไม่มี
แต่นี้หวัดว่าเล่นเล่นเล่นบน
เอาใหม่อุลาลาลาวแยกยนต์สยบ เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน เนื้อคอคด เนื้อเนื้อคอคดสอนซบ สังเวชวายชีวาสุดสิ้น สู่ฟ้าเสวยสวรรค์
โอ้โหขอผมทอดหน่อย
ผ่ายอะ
อุลาลานยา อีกรอบอีกรอบอุลาลาลาวแยก ยนต์สยบ เอ็นพระองค์ลงศพ
ลงซบไปก่อน